ได้
ตอนนี้เรามาคุยเรื่องใน อ่ะโอเค เป็นยังไงบ้างครับ The Nightingale
เออ
อ่ะอันนี้อัดอยู่
อ่า
เอาซันต้องขยับมาใกล้ๆตรงนี้หน่อย อ่ะ
คืนนี้มันอะอัดอะไรเนี่ย
อัดเราแบบบันทึกเสียงไว้ผ่านไลฟ์อ่ะโอเคอ่ะว่ามาเลยครับ
อ่าฮะ
ไม่เป็นไรซันก็พูดกับเราก็ได้ไม่ต้องมองมือถือเพราะเราอันนี้เราจะไอ้นี่ถ่ายตั๋วไปด้วยอ่ะเสร็จซันว่า
เออ อืม
ความเห็นหลังชม
ต้องบอกว่าคือไอ้เรื่องนี้เราก็ นั่นแหละเราดูเรื่องนี้เป็นครั้งที่สองอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม จากที่ก่อนหน้านี้เคยดูดูทางบิดมาก่อน
ใช่ช่องทางธรรมชาติ
ซึ่งตอนนั้นดูแบบมีซับอังกฤษไหมหรือไม่มีซับ
ใช่เป็นซับอังกฤษ
อ๋อมีซับอังกฤษด้วย
อ่า
แล้วตอนนั้นซันดูจบแล้วซันรู้สึกยังไงบ้างแบบว่าก็ประทับใจใช่ไหมตั้งแต่ที่ดูความรู้สึกครั้งแรกอ่าอ่า
ก็เรารู้สึกว่ามัน เราก็ชอบตั้งแต่ตอนนั้นแล้วล่ะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอมาดูครั้งเนี้ยในในโรง
ในโรงจอใหญ่ๆเออ
ใช่มันมันได้อารมณ์มากกว่ามัน
ได้ประสบการณ์อันนั้นอืม
คือหนังเราว่ามันก็มันก็สามารถตรึงอารมณ์ได้ใน
อืม
ในหลายๆ moment เลยอะไรอย่างเงี้ยอืมโดยเฉพาะแบบสิ่งที่ จุดประสงค์ของหนังเรื่องนี้คือมันทำให้เรารู้สึกแบบ เอ่อ อึดอัดรู้สึก กระอักกระอ่วนใจรู้สึกแบบเออ
อืม
กับกับชะตากรรมของตัวละครอะไรแบบเนี้ยแล้วแล้วการขับเน้นตรงนี้ในฉาก ในฉากเริ่มเปิดเรื่องนั่นแหละที่แบบเออการที่ที่ตัวละครโดนกระทำต่างๆ
โดน
no spoil no spoil
ข่มขืน อ่าโอเคโอเค
come on
โอเค
เอ
ได้ได้โอเคไม่
อ
spoil ก็ได้อะโดนกระทำ
ไม่ทันแล้วล่ะอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เป็นไรหรอกเขาเขาหลับกันหมดแล้วล่ะคนฟังอ่ะ
สิ่งที่แบบ เออ สิ่งที่ตัวละครโดนโดนกระทำนั่นแหละอะไรเงี้ยคือเรารู้สึกว่า
โดนกระทำมา
มันยิ่งยิ่งพอมาดูในโรงใหญ่เนี่ยเรารู้สึกว่ามันมันค่อนข้างมันมันกระกระอ่วนมากกว่ามากกว่าตอนที่ดูครั้งแรกอะไรเงี้ย
มันเห็นจอใหญ่ๆแล้วมันแบบว่าแม่งโคตรแบบว่า
เออ อืม
โหดร้ายทารุณแล้วก็กดดันแล้วก็รู้สึกเครียดรู้สึกแบบว่า
แต่ว่าอย่างที่บอกอะคือเขาเขาดีไซน์มาให้เรารู้สึกอย่างนั้นอยู่แล้วแล้วเราเราว่าตัวหนังมันเออส่งต่ออารมณ์ตรงนั้นมาได้อย่างแบบ
อืม
เออ แรงพอสมควรทางอารมณ์อะไรเงี้ยคือเลยเลยแบบตอนนั้นที่ที่ตอนแรกเราเดาแต่ถึงในช่วงตอนดูครั้งแรกอะไรเงี้ยที่รู้สึกโอ้โห
อืม อืม
หนังเรื่องนี้เห็นแบบจากเทศกาลคนบอกว่าโหต้องเดินออกจากโรงกันเลยทีเดียวรับไม่ได้อะไรต่างๆรุนแรงเกินไปอะไรอย่างเงี้ย
จริงจริงเหรอจริงเหรอ รับไม่ได้เลยเหรอ อ๋อเหรอเหรออ๋อมีข่าวมาเหรอ
ใช่เราก็แบบอืม มันมันขนาดนั้นเลยหรืออะไรอย่างเงี้ยก็อ่าเอาพอดูแล้วรู้สึกโอเคเราเราเข้าใจว่าเออบางคนจะรู้สึกว่าเฮ้ยไอ้แบบไอ้ภาพที่มันเห็นมัน
อ๋ออ๋ออ๋อ คนที่เขารับไม่ได้มันเกินไปเออจริงๆบางคนคนที่เซนซิทีฟหรือแบบว่า
มันดูรุนแรงอะไรเงี้ย อืมอืม
อะไรเงี้ยเออเออว่ะเป็นไปได้เป็นไปได้
อ่าว่ามันทั้งฉากฉากตัวผู้หญิงที่โดนกระทำแล้วไหนจะ
เออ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 
เด็กอะไรอย่างเงี้ยการทำความรุนแรงคนขาวคนอะไรอย่างเงี้ยคือคือหนังเรื่องนี้มันไม่ได้มีการประนีประนอมแต่ว่า
เด็กด้วย เออ อืม
มันไม่ใช่หนังที่เราจะแบบเห็นว่าเฮ้ยมันมีการแบบ ทำอุจจาตาให้เห็นแบบชัดๆตรงๆอ่ะแต่คือ อ่ามันมีศิลปะในการเล่าเรื่องและศิลปะในการนำเสนออยู่ในนั้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยอืมซึ่งเราว่ามันเป็นชั้นเชิงที่ดีในหนังเรื่องนี้ในในแบบอืมโดยรวมทั้งหมดของมันอะไรเงี้ยอืมก็ประมาณนั้นคร่าวๆ
อืม ซันคิดว่าตัวนางเอกตอนจบเนี่ยเขาแบบว่าไม่ใช่ตอนจบเดี๋ยวมันจะมีฉากไคลแม็กซ์หนึ่งอันนี้ขออนุญาต spoil ก่อนสำหรับคนที่ดูแล้วค่อยมาฟังแล้วกันเออ
อืม
แบบว่าที่เราขออนุญาตคุยต่อจากที่ตอนที่เรานั่งดูกันในโรงแล้วเอ้ยที่เราคุยกันในโรงหลังจบว่าแบบว่ามันก็ฆ่าคน
อืม
เอ่อฆ่าไอ้ศพแรกได้ที่เป็นทหารชุดเสื้อสีแดงใช่ป่ะแต่พอมาเจอบอสใหญ่ที่มันฆ่าสามีมันทำไมมันโผล่ขึ้นมาจากบนยอดดอยแล้วมันรู้สึกไม่ฆ่านะซันคิดว่า
อืม อืม อืม
อะไรภายในจิตใจของตัวละครนั้นที่ผู้กำกับเขาเขียนบทว่าเออ เออซันช่วยอันนี้ขอขอพูดพูดอีกทีเมื่อกี้เราคุยกับซันประเด็นนี้แหละเออ
อืมอืม เออเออ ก็อย่างอย่างที่เราคุยกันนั่นแหละว่าเรารู้สึกเฮ้ย
ซันแชร์หน่อยแชร์หน่อย เออ เออ
อย่าลืมว่าว่าเรากำลังพูดถึงแบบสภาวะทางจิตใจของคนอยู่อะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
เออมันมันเป็นเรื่องที่ตกน่าตกใจแล้วมันมันเป็นเหตุการณ์ที่รุนแรงต่อต่อจิตใจมากของคนคนหนึ่งนะที่โดนกระทำ
กระกระทบกระเทือนทางจิตใจเออ
ใช่อ่าคือหนึ่งคือเธอโดนข่มขืน
ถูกถูก
เธอโดนฆ่าลูกเธอโดนฆ่าสามี
เออเออ เออสามีตายลูกตาย
แล้วลูกลูกลูกเป็นแบบเด็กเบบีอะอะไรอย่างเงี้ยคือ
เออเออเออ
เฮ้ยมันมันถ้าไม่บ้าไปแล้วก็คือแบบ ถือว่าชียังมีความจิตใจที่สตรองมากเลยนะ
เออโอ้ เออเออเออใช่ใช่ใช่
แล้วการที่แบบอยู่ในยุคสมัยนั้นน่ะอะไรอย่างเงี้ยคือ
เออ
เฮ้ยมันเป็นการ คือมันมีความบ้านป่าเมืองเถื่อนอยู่อ่ะมันมีการ
อืม อืมอืม
อ่า colonial อ่าเป็นเป็นช่วง
เออ
colonize นะเป็นช่วงที่แบบอังกฤษมา
อืม
colonize แบบพื้นที่ นั่นน่ะ อืมพื้นที่ตาง
หนัง่เรื่องนี้ต้องบอกก่อน setting เกิดขึ้นประมาณประเทศอังกฤษหรือ
ๆอ่าใช่ในช่วงประมาณแบบ
ไอร์แลนด์มีพื้นที่คนดำคนขาวหนึ่งแปดสองห้าอะไรประมาณนั้นเออ
เอออืมใช่นั่นแหละเราก็คือเราก็จะเห็นว่าเอ้ยมันมีความแบบอืม
อืม
มีความเลวร้ายเกิดขึ้นและการที่แบบชะตากรรมของตัวตัว
อืมอืม โคตรโคตรเลวมากเลยไอ้ตัวทหารเออ
ละครหลักเนี่ยที่มันจะต้องแบบ
อืม
ทำ mission ของเขาอะไรเงี้ยคือ
อืม
อ่ะฉันจะไปยังไงฉันต้องต้องจัดการปัญหาตรงนี้ฉันยังไงฉันก็ต้องแบบอืม
อืม
ลงมือทำอะไรสักอย่างอะไรอย่างเงี้ย
มันคือ
การที่ที่เขาต้อง ออกเข้าไปในป่าเนี่ยที่แบบเฮ้ยมันมันถูกปูมาแล้วว่าในป่ามันมันเต็มไปด้วยพยานอันตรายต่างๆมากมายอะไรอย่างเงี้ยอืมไม่ว่าจะเป็นโจรไม่ว่าจะเป็นอ่าคน
อืม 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 โอ้
คนพื้นถิ่นอ่าคนพื้นถิ่นที่มีความโกรธคนอังกฤษผิวขาวอยู่อะไรอย่างเงี้ย
การเข้าป่านี่แบบว่า อืม เออใช่ใช่ใช่
ก็คือจะบอกได้ว่า
มันมีเรื่องที่คุณที่คุณที่คุณอาร์ตี้บอกมันเรื่องผิวดำผิวดำคนคนผิวสีด้วยเออประเด็น
คือในใน ใน เอ่อสิ่งแวดล้อมตรงนั้นอะไรเงี้ยมันมันเต็มด้วยแบบพยานอันตรายแล้วสิ่งที่แบบผู้หญิงคนนี้จะต้องแบบบุกป่าฝ่าดงมันเลยกลายเป็นอีกหนึ่ง challenge อะไรเงี้ย
เออเนี่ยเออเออโคตรเก่งเลยเออเออเออโคตรบ้ามากเลย
คือป่ากลายเป็น character ที่น่ากลัวและดู mystery พอๆกันกับตัวทหารอะไรอย่างเงี้ย
เออ อืมอืม
ก็อ่านั่นแหละก็รู้สึกว่าอืม สภาวะทางจิตใจของเธอเนี่ยมันมันไม่แข็งแรงมากๆไม่แข็งแกร่งมากๆก็แบบอ่อนไหวมากๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งอย่างที่บอกคือเราตอบคำถามตรงนั้นว่า
อืม เออ
ทำไม ตัวละครพอไปในจุดในจุดที่แบบ
เออ
เออฉันจะ execute หรือหรือตัดสินใจอะไรบางอย่าง
อืม อืม
เขากลับไม่สามารถ แบบประสบความสำเร็จในการทำได้เพราะว่ามันมันเกิดอารมณ์ความช็อกมันเกิดการตกใจมันเกิดแบบ
เออเนี่ย เออเออ ความเออ ใช่ไหมเราเห็นสีหน้านักนักแสดงมันนะดิ
เออหลายๆอย่างอะมันเป็นความอารมณ์แบบหลากหลายเราจะบอกว่าเฮ้ยทำไมทำไมไม่ทำอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ได้อะเรารู้สึกว่ามันมันเป็นความแบบมิติทางอารมณ์ที่มันมันมีความซับซ้อนแล้วมีความเจ็บปวดแล้วมันแตกสลายอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ
ใช่ ไม่รู้แบบอะไรถูกอะไรผิดอีกต่อไปแล้วอะไรเงี้ยแต่ทุกอย่างมันขับเคลื่อนโดยโดยโดยหัวใจด้วยสัญชาตญาณในการเอาตัวรอดหรือหรือความแค้นเลยอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นด้วย
เออเออ อืม
เต็มไปด้วยอารมณ์อะอะไรเงี้ยอืม
เอออ่าฮะอ่าฮะ
ประมาณนั้น
แต่แต่มันก็โอเคแต่พูดถึงนะสไตล์ซันหนังเรื่องนี้มันก็มีแทรกความ comedy เข้ามาเป็นระยะตลกร้ายอะไรเงี้ยไหม
เอาจริงๆเรารู้สึกว่า
เออที่มันคนหัวเราะ
เราไม่ขำนะ
จริงเหรอ
คือเรารู้สึกว่าคนที่ขำนี่คือจิตใจทำด้วยอะไรหรอ
เออเออ อ้าวจริงเหรอ
เดี๋ยวนะคือแบบ
เออ
บางทีเรา เรารู้สึกว่ามันมันไม่ขำอ่ะ
เออ ไอไอที่คนละละ
คือเอาจริงๆนะคือเรารู้สึกว่า
เออไอที่
มันมีบีทที่แบบเออมันมันแสดงให้ถึงแบบ
เออเออเออ
ความสัมพันธ์ของตัวละครของผู้หญิงกับกับคนผิวสีอะไรอย่างเงี้ย
เออไอคนดำกับคนกับคนผิวสีเออเออเออ
no ไอ no ไอดำนะอะไร ไม่ไม่ พี ซีนะอยู่เออ
racism racism
อ่าเราต้องบอกว่าอ่าคือมันจะมีมันจะมีสภาวะที่เราทำให้เราเห็นถึงความ
เออโอเค เออ
ความสัมพันธ์ของตัวละครที่โอเคมันค่อยๆกำแพงมันค่อยๆทลายลงแล้วมันเห็นแบบความเป็นมนุษย์ของกันและกันอะไรอย่างเงี้ย
เออ อืม อืม
เออตรงนี้มันมันเลยเป็นความเป็นมนุษย์ที่มันมีความน่าเอ็นดูของของของคนสองคนอะไรเงี้ยอืมดูมีความเป็นธรรมชาติดูมีความเป็นมนุษย์แก่กัน
อ๋อ มันมันดูแบบว่าผิวดำไอ้ยโทษผิวสีกับคนขาวมันแบบเออเดินทางร่วมกันมันมีมันมีความ
อืม อืมอืม
awkward แต่มันก็มีความเป็นการเล่นประเด็นเนี้ยความร่วมมือร่วมจากท่าอย่างเงี้ยแล้วเราชอบฉากหนึ่งมากอันนี้อันนี้ spoil คือหมายถึงว่าคลิปสำหรับคนที่ดูแล้วมาฟัง
อ่า
ฉากที่มันเข้าไปบ้านของหญิงเออสันอาจารย์ตีความหน่อยที่เป็นชาวนาใจดีแล้วให้คนให้ให้แบบลุกขึ้นมานั่งบนโต๊ะเอออันซันช่วยเล่าตรงนี้หน่อยเขาเป็นครอบครัวยังไงเออทำไมเขาใจดีมากแล้วไอ้คนดำก็ร้องไห้เลยเว้ยเออมันคืออะไรซันซันช่วยเล่าหน่อย
อืมอ่า เอาก็ คือก็อันอันนั้นคือมันก็เป็นแบบคือหนัง
เราชอบมากเลยนะฉากเนี้ย เออเออเออ
มันก็เล่าถึงแบบมนุษย์คนอื่นๆด้วยไงว่าแบบเฮ้ยมันไม่ได้แบบหมายความว่า
อืมอืม
ทุกคนจะแบบคนอังกฤษที่มาอยู่ตรงนั้นเป็นคนคนเลวชาติชั่วต่ำ
อืมอืม อืมอืมอืม
ต่ำทรามอะไรคือมันก็ยังมีคนอื่นๆที่มันยัง
อืม เออโอ้โห
มีแบบหัวจิตหัวใจมีความเป็นมนุษย์อะไรอย่างเงี้ย
เขาให้คนดำขึ้นมา เขาให้คนอ่าไอ้ท่านะขึ้นมานั่งโต๊ะเลยนะ
อื มันเหมือนแบบ
เออเออเออ
คิดว่าเฮ้ยถ้าเราอยู่ในในสภาวะของสงครามโลกครั้งที่สองอะไรอย่างเงี้ย
เออเออเออ
มันไม่ว่ามันไม่ใช่ว่าทุกคนที่เป็นเป็นคนเยอรมันจะแบบอืมฉันเกลียดยิวฉันเกลียดยิว
อ่าเข้าใจอันอันอันนี้ก็เป็นคนที่อ่าที่ดีเออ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 
อะไรแบบเนี้ยเออ มันมีคนหลากหลายแบบอย่างที่บอกอะไรเงี้ยอืม
อ่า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  แล้วแล้วคนแล้วคนไอตัวบิลลี่อ่ะอ่าคนผิวสีชื่อบิลลี่มันก็ร้องไห้แล้วมันก็บอกว่านี่คือดินแดนของฉัน
อืม อืม
ซันช่วยขยายความนิดนึงคือมันเป็นที่ที่ของ
อันนั้นมันเป็นพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ของคนดำที่อาศัยอยู่ไง
อืมอืมอืม ขอ แล้วคนขาวก็บุกรุกเข้ามาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วก็มาฆ่าฆ่า
ใช่ถูกต้องมาทำเป็นอาณานิคมมีการแบบเออช่วงชิงดินแดนแล้วทำให้แบบคนดำเองต้องไปอาศัยอยู่ในป่า
เออ อ๋ออืมอืมอืม
อะไรอย่างเงี้ยคนขับไล่พื้นที่ประมาณอย่างนั้น
อ๋อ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  เออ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 อุ๊ยแต่หนังมันก็มีความโหดมีความรุนแรงอยู่สิบแปดบวกเลยแบบฆ่าแล้วแบบมีตัดคอกรีดอะไรเงี้ยมันก็คนก็ซีดอยู่อะไรเงี้ยแบบว่าฆ่าปาดคอเห็นเลือด
ใช่ อืม อ่า อืมอืม เออคือเราดูหนัง
ก็นะนะเออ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 
แนวแบบอันนี้ก่อนนอกเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
เออเออได้ได้ยินดียินดียินดี
สมัยก่อนตอนเด็กๆเนี่ยเราดูแบบ
เออ
หนังอย่างเอ่อ
อย่าง
ไอเรื่อง ของเมลกิฟสันน่ะ
แพทริออตป่ะ
ไม่ใช่ที่พูดถึง
เมลกิฟสันอโพคาลิปโต
ใช่อโพคาลิปโตคือ
หนังชาวชาวเผ่าชาวมายันหนังย้อนยุคโอ้อันนั้นก็โหดเหมือนกันซัน
ใช่ อันนั้นเรารู้สึกว่าเป็นแบบเป็นหนังคนผิวสีที่แบบตอนนั้นเด็กๆอยู่เลยไงคือแบบ
เออเออเออทำไมอะ
แล้วมาดูเรื่องนี้แล้วแบบโอ้โหโอ้มันมันมันมีความดิบมันมีความ
ไอเมลกิฟสันนี่โหดกว่านะซัน
อืม
โหโหดโหดกว่าเรื่องนี้นะ
อ่า
เออ ถ้าผ่านเมลกิฟสันมาได้แล้วเรื่องนี้น้องๆเลยนะ
คือ <laughs>
เออ
คือนั้นมันทำให้เราได้เห็นแบบจริงๆแล้วคือเราผ่านหนังที่แบบเออถ้าช่วงเด็กๆกว่านี้นะจริงๆคือเมลกิฟสันตอนนั้นที่ดูเนี่ยมันโตขึ้นมาหน่อยแล้วไง
เอออ่ะ เออ เอออ่า
แต่ตอนเด็กๆเราจำได้ว่าแบบ คือที่บ้านไปเช่าหนัง ไอ้เปรตเดินดินกินเนื้อคนมาดูโอ้
โอ้โหอ่ะ
my god แล้วตอนนั้นคือเด็กแบบ
เอ อ
เอออายุต่ำกว่าสิบแปดแล้วก็มันนั่งดูหนังเรื่องนี้อยู่แล้วแบบช็อกไปเลยไงแล้วรู้สึกแบบเฮ้ยนี่ฉันกำลังดูอะไรอยู่อะไรเงี้ย
แล้วคิดยังไงไปดูเรื่องนั้นตั้งแต่เด็กโหไม่น่าเลยเห็นภาพนั้นตั้งแต่เด็กแล้วอยู่ในภาพจำตั้งโถเอ้ย
ใช เลยเป็นฆาตกรโรคจิตเนี่ยปัจจุบัน
มันเป็น อ่ะเอา my god
เออ no นะจ๊ะ
ซันแล้วเดี๋ยวก่อนเป็ดเดินดินนี่คือแบบว่าหนังมันแบบค่อนข้างที่จะแบบ exotic มากเลยนะแล้วมันแบบว่าอยู่ในป่าแล้วก็แบบว่ามันโหมันหนังมันแบบ weird อ่ะมันแบบมันโหดอ่ะโอ้โหดูได้ทนดูได้ไงวะไม่น่าเห็นภาพอย่างนี้ตั้งแต่เด็กอากลับมาในทิงเกลต่อมา
อืม ใช่ อืม ก็อย่างนั้นแหละเรารู้สึกว่าเห็นภาพภาพของความเลวร้าย
เออเออเออ เออเลยนะเออ
ในอโพคาลิปโตการ
เออ
การเข้ามาของคนผิวขาวอะไรต่างๆอะไรเงี้ยคือมันก็ อย่างที่บอกตอนนั้นคือดูเราก็รู้สึกเอ้ยมันมันสะเทือนใจมันรู้สึกมันมีความรุนแรงหรือแบบ
เออ สัก เออ
ตรงนั้นอยู่แต่อย่าง
สัก
Nightingale เนี่ยคือ
อ่ะอ่ะเดี๋ยวเราอ่ะอ่ะ
มันเราได้เห็นความรุนแรงตรงนั้นแต่มันไม่ได้เป็นการแบบยัดเยียด ให้เราได้เห็นทั้งหมดทั้งมวลนะแต่ว่ามันยังมีความ obscene ที่เราเห็นว่าเอ้ยมันเกิดความรุนแรงอยู่นะ
แต่ แต่ อ่ะอ่ะอ่ะ อืม
อะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนกับสิ่งที่คนดำในเรื่องโดนกระทำอยู่
คำถามโอเคเราขอย้อนกลับไปช่วงช่วงต้นๆของเรื่องนี้หนึ่งนะซัน
อืม
การที่เอ่อผู้หญิงเนี่ยมันมันเป็นทาสเหมือนกับไอตัวตัวร้ายก็คือตัว ทหารนะอ่าที่มันบอกซื้อมารับใช้แล้วผู้หญิงบอกสามเดือนแล้วมันก็ไม่เซ็นให้สักทีมันก็อยากอยากจะไปจนพระเอ่อจนไอตัวสามีมันต้องมาบอกว่าแบบเฮ้ยยังไงว่ามึงก็จะไปแล้วไม่ไปแล้วทีเนี้ยคือเอ่อเสร็จปุ๊บใช่ป่ะเดี๋ยวอ่าเดี๋ยวขอเราขอไล่เรียงนิดนึงนะอาจารย์เสร็จปุ๊บใช่ป่ะเหมือนกับว่าพอมากลับมาที่บ้านปุ๊บทหารมันก็กลับมาก็บอกขอโทษเอ่อให้ไอตัวตัวตัวทหารตัวโกงอ่ะเออมันบอกให้สามีขอโทษสามีขอโทษแล้วนะมันก็ไม่ยอมอีกคือตรงเนี้ยเราว่ามันเกินซันว่ามันเกินไปไหมคือแบบว่ามันถึงก็ต้องข่มขืนให้ตัวสามีมันดูเลยเหรอวะ
เออ
สสเออแล้วคือแบบว่าแล้วมันต้องฆ่าลูกอันเนี้ยเราเข้าใจประเด็น moment คนที่แบบว่ารับไม่ได้ความรุนแรงเดินออกคนที่ไม่ชอบความรุนแรงอะไรเงี้ยอ่ะคนที่แบบอาจจะเกลียดหนังอย่างโจ๊กเกอร์หรืออะไรเงี้ยคือแบบว่ามันแล้วแล้วมันแล้วมันแล้วคิดยังไงแบบว่ามันถึงขั้นต้องแบบว่าต้องยิงฆ่าสามีนางเอกตายเหรอแต่เราว่ามันก็มีความเป็นไปได้เหตุการณ์จริงในอดีตอะไรเงี้ยหรือแบบว่าบทมันก็ต้องเขียนให้เป็นอย่างนั้นนะให้มีความแค้นอะไรเงี้ยนะแล้วก็แบบว่าคือโอเคประเด็นที่เราต้องการจะบอกคือ สรุปเลยนะซันแล้วเราจะถามซันว่ามันรุนแรงเกินความจำเป็นไปไหมอะไรพวกหลายๆเหตุการณ์ในหนังเออเออมันมันรุนแรงเกินไปไหมอะไรเงี้ย
เรารู้สึกว่ามันก็ไม่นะเรารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นมาในเชิงประวัติศาสตร์อะไรเงี้ยแต่ว่าผู้กำกับน่าจะมีเจตนารมณ์ในการ
ไม่ใช่ไหม อืม
อ่าส่งสารหรือแสดงให้เห็นถึงความเลวร้ายที่มัน
เออ เออ อ่าต้องการจะนำเสนอให้เห็นอืม
มันถูก มันถูกอ่าปิดบังมันถูกบิดเบือนหรืออะไรต่างๆอะไรเงี้ยที่แบบ
เราเข้าใจความ statement ของผู้กำกับ เออเออเออผู้หญิงนี่ก็เก่งนะเจนนิเฟอร์เคน
เป็นประ ประวัติศาสตร์ที่ต้องการการชำระอะไรอย่างเงี้ยอืม
อ๋อ มัน
ประมาณแบบนั้นซึ่ง
มันก็ทำไม่ได้นะ
ซึ่งไอไออารมณ์หรือหรือสิ่งที่ที่คนพื้นเมืองกระทำอ่ะบางทีมันมันมีความ
อืม อืม
ยิ่งกว่าในการที่เราเราเห็น
อีกสี่นาทีอืมอืม
อีกอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง
อืมอืม
เราคิดว่ามันเป็นความ ความอ่ากล้าหาญ
อืม ความกล้าหาญที่จะนำเสนออย่างตรงไปตรงมาคนไม่คนชอบก็ดูคนไม่ชอบก็เดินออกไปอ่ะ
ใช่ และอารมณ์ ของของของสิ่งอ่าของของผู้ถูกกระทำ
หนัง แล้ว แล้วคนดูซันแล้วมันส่งมาถึงคนดูรู้สึกแบบโหมันโหดมากแล้วแบบรู้สึกแค้นอ่ะซันมันส่งอารมณ์เนี่ยเราฐานะคนดูแล้วเฮ้ยฆ่าแล้วพอแล้วพอผู้หญิงอ่าพอไอ้พวกทหารฆ่าเด็กฆ่าอะไรนะผู้หญิงแบบอย่างที่มันขืนมันแบบมันนิ่งเลยเห็นป่ะแล้วภาพมันจับแบบเหมือนกับแช่ไว้เลยเราแบบรู้สึกชาซันคนมันส่งถึงคนดูอ่ะซัน
อ่า
เออแบบว่า
ก็ก็ก็ต้อง
เออเออเออชื่นชมกัน
ให้ความมีความชอบ
เออการถ่ายภาพอะไรอย่างงี้ซันแล้วเราขอถามนิดนึงนะฉากที่มันเดินกลับมาที่มันมันมีฉากหนึ่งที่แบบมันจะออกช่วงกาหลังจากอ่าฉากนั้นอ่าผ่านไปมันออกเดินทางปุ๊บแล้วมันเดินผ่านมันจะมีบ้านหนึ่งไฟไหม้ทั้งหลัง ไอไอบ้านนั้นคือบ้านใครนะซันพอจำได้ไหม
ก็คืออาจจะ assume ได้ว่าเป็นแบบบ้านที่แบบก็คือไอ้พวกทหารพวกเนี้ยแหละมันเดินมันผ่านแล้วก็
ที่เออเออเออ เออเออ แต่ แต่ไม่ใช่บ้านของนางเอกใช่ป่ะซัน
หรือไม่ก็คือเป็นบ้านอ่าของ
ของชาวบ้านทั่วไป
คือคือไอไอซีนเนี้ยมันถูกให้ให้
เออเออเออ
อ่าได้ถูกการบอกเล่ามาจากตัวละครหนึ่งที่บอกว่าเนี่ย
อืมอืม ที่มีผู้หญิงยืนอยู่ข้างหน้าบ้านอะไรอย่างงี้ใช่แล้วบอกนางเอก
คือ อ่า อันนั้นอันนั้นเราเห็นอยู่แล้วไงแต่คือหมายความว่า
เออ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 
มันคือหลังจากฉากนั้นมันจะมีซีนที่แบบ
อ่าอ่า
อ่าไอ คน ที่มันเป็นผู้ชายเดินเดินออกมาแล้วบอกเอ้ยถือปืนออกมา
อ่าใช่ใช่
นี่แกจะไปไหนเนี่ยนี่คือ ไม่รู้หรอว่าข้างหน้าเนี่ยมันเต็มด้วยแบบ
อ๋ออ่า
พวกคนเถื่อนพวกคนดำมาปล้นระดมมาเผาบ้านอะไรอย่างเงี้ยมาฆ่าแกะ
เออ เออ อ่าใช่แล้วเขาจะไม่ยอมให้ผู้หญิงไปคนเดียวหรอกอะไรอย่างงี้อ่าใช่
ใช่นี่กำลังแบบ crazy เหรออยู่ไปทางนั้นอะไรอย่างเงี้ยเออ
ก็ ก็เลย อ๋อ
ก็ก็ก็นั่นแหละคือมันก็
เอ่อ
ทำให้เห็นว่าคนขาวก็
assume ด้วยว่าอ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 ๋อเอามาเอามามาเผาบ้านอะไรอย่างนี้อ่า
จัดการกับคนดำ ที่เอาเขามาแบบ hanging บนไอ้บนต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยเออ
อ๋อ
ประมาณนั้น
อาจจะเป็นพวกทหารเผาบ้านอะไรอย่างงี้ใช่ไหมบ้านชาวบ้าน
คือคือคือน่าจะเป็นแบบคนดำที่ที่
เอออ๋อคนดำ
ที่ถูกจับแล้วก็คือถูกถูกแบบถูกฆ่าถูกฆ่าตายในป่า
เออ อ๋อ
ใช่
อ๋ออ๋ออ๋อโอเคโอเคเฮ้ยซันแต่เราชื่นชมในเรื่องของการถ่ายทำภาพในป่าอะไรอย่างเงี้ยนะป่าเป็นตัวละครหลักสำคัญของเรื่องเลยแหละเรื่องเนี้ยบอกให้แบบ
อ่า อ่า
รู้สึกแบบโอ้โหสับสนแบบว่ารู้สึกแบบว่าอันสัมผัสได้ถึงอันตรายอะไรเงี้ยเออแต่รู้สึกเรามีคนดำแล้วเรารู้สึกอุ่นใจคนที่เป็นเจ้าของ ท้องถิ่นน่ะรู้ที่เป็นคนดำทางที่มันเรียก boy boy อะไรอย่างเงี้ย boy
บิลลี่นะ
เออ บิลลี่ใช่ใช่รู้สึกอุ่นใจมากเวลาที่แบบบิลลี่อยู่อะไรเงี้ยแล้วมันหนังมันก็ค่อยๆเป็น
อืม
road trip อย่างหนึ่งนะซันมันก็เป็นแนวแนวแบบแนว road ที่แบบว่าเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างตัวผู้หญิงผิวขาวกับเอ่อคนผิวสีที่เป็นบิลลี่อะไรเงี้ยเออเห็นแล้วตอนจบบิลลี่ก็ไปลุยให้บิลลี่ก็ไปลุยให้เลยเออพระเอกนี่ก็โกงมากเลยก็โดยรวมอ่ะซันมันเออก็จะไม่ยาวมากประทับใจและในเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนจะซันให้ซันปิดท้ายเราขอเล่าก่อนเกินคาด
อ่า อืมอืม อืม
รู้สึกว่าไม่ง่วงแล้วไม่หลับเลยเรื่องนี้แล้วก็เป็นหนังที่มันก็มีอัตราส่วนที่ไม่ได้จอกว้างเหมือนหนังทั่วไปเราคิดว่าเป็นความตั้งใจผู้กำกับมันตั้งเราเราเดาว่าน่าจะเป็นเหมือนมันหนังโบราณหนังยุคก่อนๆอะไรเงี้ยมั้งหรือ
อ่า คือด้วยการ ไม่ไม่คือเขาพยเราว่ามันเขาดีไซน์ให้มัน
จับ close up สีหน้า จับอารมณ์มาเลย ต้องแคบ
ให้เรารู้สึกแบบอึดอัดการที่แบบ
เออเออจะ อ่ะซานเห็นจอใช่ไหมเออ
การที่เราแบบถ่ายด้วยแบบอัตราที่มัน
เออ อัตราส่วนเออ
แบบนั้นอ่ะการที่แบบพอ
เออ
close up หรืออะไรต่างๆมันยิ่งทำให้รู้สึกแบบ
อืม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  เออเออเออ
อึดอัดแบบ ถูกบีบแบบ
อืม
อะไรเงี้ยตันไปหมดคือมันก็เลยทำให้เกิดสภาวะกระอักกระอ่วนต่างๆอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืมอืมอืม อืมอืม อืม อืม อืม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 
ใช่
ก็โอเค
อืม
เดี๋ยวเท่านี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราไป Clubhouse อีกที่หนึ่งอีกห้าอีกต่ออีกห้าโอเคก็เดี๋ยวสรุปเป็นเท่านี้กันนะครับถ้าใครอยากฟังต่อก็ไปที่ Clubhouse ได้